สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Movie Intel วันนี้ก็อยู่กับหมูนะครับ
และพัดโบกครับผม
วันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับอีกหนึ่งอาทิตย์ที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง
Avenger
อืม ภาคใหม่
ภาคพิสดาร
เออ ที่มันขึ้นต้นด้วยว่า Toxic
Toxic
อะไรอย่างนี้
อ่า
เออ
The Toxic Avenger
อืม
อืม
มันเป็นหนังที่สำหรับเราคือหนังที่อยู่นอกกระแสมากๆ แต่ว่าโปสเตอร์คือมันมีความเป็นหนังเกรด
โคตรโคตร
B เดี๋ยวกลับมาพูดตรงนี้กัน แต่ว่าตัวเรื่องราวอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
พอดูชื่อใช่ป่ะตอนแรกอะเห็นว่าเป็น
อืม
Toxic Avenger ก็ไปนึกถึงว่ามันคือตอนที่เห็นชื่อเรื่องนะคือไม่รู้จักเรื่องนี้มาก่อนเพราะหมวกเอาเรื่องนี้มาให้ดูใช่ไหมก็เลยมาไปศึกษาหาข้อมูลถูกป่ะก็อาจจะคิดว่าเป็นแบบล้อหนัง
อืม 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 Adventure เหรอ
สยองขวัญอะ
อ๋อ นึกว่า
นึกนึกออกไหมที่ที่ที่สยองขวัญมันจะมีหนังเรื่องอะไรนะที่มันรวมอะรวมมาล้อจำนึกชื่อเรื่องไม่ได้เออ Scary Movie อย่างเงี้ยที่มาล้อหนังสยองขวัญอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะก็นึกว่าเออ
Scary Movie เออ อ่า
Toxic Avenger แล้วดูโปสเตอร์ที่เป็นแบบดูแบบเกรด B เกรด B หน่อยก็นึกว่าจะเป็นหนังที่มาล้อฮีโร่นึกออกไหม
เออ อ่า ทีม Adventure อย่างเงี้ยเหรอ
เออแต่แต่พอไปดูตัวอย่างแล้วถ้าดูอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
เออ
มันเป็นคนละเรื่องเลยพระเอกเนี่ยตกลงไปในตัวสารพิษซึ่งในเรื่องเนี่ยเป็นสารพิษที่เกิดจากนิวเคลียร์
อืม อืม
แล้วก็ได้รับพลังงานบางอย่าง
อืม
ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นพล็อตของตัวร้ายใช่ไหมจะเป็นปกติแต่เนี้ยเขาดันเป็นตัวเอก
อืมอืม อืม
แล้วก็สภาพเขาอ่ะก็จะไม่ใช่คนที่แบบว่าเหมือนแบบมีพลังที่แบบบินได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาจะมีพลังเหนือมนุษย์แล้วก็จะมีแบบกายภาพเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบอัปลักษณ์แบบเป็นปีศาจอ่ะเออแต่ว่าในใจเขาอ่ะก็จะเป็นแบบคนดีที่แบบไปสู้คนเลวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อืม
คือมันเป็นความผสมผสานระหว่างล้อเลียนสังคม เสียดสีสังคม
อืม
แล้วก็เพราะว่าหนังพื้นฐานหนังทั่วไปอ่ะมันจะเป็นตัวละครของเริ่มต้นมาเป็นเหมือนคนแคระอะคนขี้เหร่ใช่ปะผู้ชายคนหนึ่งที่ทำอาชีพเป็นภารโรงในโรงยิมคือแบบ
อืม ใช่ อ่าเป็น loser หน่อย
เป็นเออเป็นพวก loser ที่คนมองข้ามคนคนไม่ให้ค่า
ๆอืม
แล้วแถมก็โดนโดนบูลลี่ตามสูตรก็คือโดนนักเลงที่แบบแกล้งนู่นแกล้งนี่จนวันหนึ่งก็หนีหนีไปสุดแล้วก็ตกถังสารพิษ
อืม นั่นแหละอย่างที่บอกไป
feeling เหมือนโจ๊กเกอร์อะ
อืม
เออเราเราเรามันทำให้เราไปนึกถึงแบบโจ๊กเกอร์ที่มันตกถังแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยน
ไม่ก็อย่าง อย่างที่บอกว่าปกติอ่ะไอ้พล็อตเนี้ยมันจะเกิดกับฝั่งตัวร้ายไง
อ่า
แบบอย่าง Mister Freeze โหโบราณมากของแบทแมนเนี้ยก็จะตกสารไอ้ไนโตรเจนเหลวใช่ป่ะ
อืม อืม
ไอ้เวลาตกสารพิษอะไรเงี้ยก็จะตื่นมาเป็นตัวร้ายไง
อืม อืม
แต่เนี้ยตื่นมาเป็นคนดี
เออ
แล้วมีพลัง
อ่าอ่าแต่ถ้าเทียบกับสไปเดอร์แมนก็โดนก็ก็โดนกัดนะโดนกัด
ไปเดอร์ไฟเดอร์แมนไม่ได้ตกถังอะไรนี่ โดนแมงมุมกัด
เออแล้วก็เปลี่ยนร่างเหมือนกัน
อันเนี้ย พวกตกสารพิษเนี่ยจะเป็นผู้ร้าย
อ๋อถ้าถ้าตกสารแล้ว
ใช่
อย่างเวนอมไม่นับใช่ไหม
เวนอม
มันเป็นเอเลี่ยนใช่ไหมเออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวใช่ไหมไม่เกี่ยว
symbiote เออเข้ามากินใช่ไหม ไปดูพล็อตได้เลยพล็อตเนี้ยคือเป็นตัวร้ายหมดเลย
อืม อ่า
อืม
สิ่งแรกที่เตะตาก็คือเป็นเรื่องของโปสเตอร์
อืม
ที่มันเป็นโปสเตอร์ที่เป็นเหมือนแบบสัตว์ประหลาดหยิกหยีตัวเขียวอะไรเงี้ยนะมันทำให้สะดุดตาแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ชอบหนังแนวนี้เราก็คิดว่าคนที่ดูหนังทั่วไปเขาก็จะปัดตกทันทีอ่ะคือแบบอะไรวะแบบไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยแต่ความน่าสนใจของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นหนังที่
อ่า ใช่ อ่า พี่ อันนี้พี่ไป search trailer ดูว่าอยากรู้ว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
อืม อืม
ไปเจอ trailer ปีหนึ่งเก้าแปดสี่
อ้าวเหรอ
ก็เลยทำให้รู้ว่าอ๋อนี่มันหนังรีเมคนี่หว่า
อ่า
อ่ามันเป็นหนังรีเมคซึ่งแบบเคยทำแบบเวอร์ชั่นเก่ามากซึ่งพอไปดูแบบเวอร์ชั่นเก่าอ่ะมันก็จะเป็นสไตล์เดียวกันแต่อาจจะไม่ใช่คนแคระแต่เป็นเป็นเด็กแบบรุ่นแบบกำลังเรียนอยู่อะไรเงี้ยแล้วถูกบูลลี่บูลลี่เหมือนกัน
อืม อ่า อ่า
แล้วก็โดนบูลลี่แบบโยนโยนออกนอกหน้าต่างแล้วก็ตกไปในถังสารพิษ
อ่า
อ่าแล้วก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดเป็นการแบบ monster ขึ้นมาอย่างหนึ่งแต่ monster เนี้ยเป็นคนดีก็คือไปช่วยจับโจรจับคนร้ายจับอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะ
อืม อืม อืมคือไม่ได้แค้นไม่ได้กลับมา revenge อะไรอย่างงี้ไม่ได้เกลียดโลก
คือแบบ มัน เออมันคือแบบคือถ้าไปดูตัวอย่างอ่ะมันคือแบบพล็อตตัวอย่างล้อซูเปอร์แมนอ่ะ
เออ อ่า
<laughs> คือมันล้อซูเปอร์แมนมาก
อ่า
เออแบบมีฉากนู่นฉากนี่เหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งพอมาดูตัวอย่างหนังของของปีเนี้ยปีสองพันยี่สิบห้า
อืม
อืมคือถ้าดูตัวอย่างหนังของรุ่นเก่าใช่ไหมมันจะมันจะค่อนข้างโหดเช่นมีฉากแบบกระชากแขนแขนขาด
อืม
ตบหัวหัวหลุด
อืม
เลือดสาดกระจายอะไรเงี้ย
อืม
เออมีฉากแบบเซ็กส์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
ซึ่งพอมาดูปีสองพันยี่สิบห้าหนังมันก็จะออกรุนรุนแรงเวอร์ชันนั้นเหมือนกันก็คือยังยังคงเก็บช็อตบูชาครูอ่ะที่แบบ
อืม อืม ก็ยังคงจิตวิญญาณเดิมอยู่อะไรอย่างนี้
เออ ความเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็กระชากแขนขาดเลือดสาดกระจายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แคร์อะไรมาก
อืม อืม
อืม
อีกจุดหนึ่งที่มันมีความน่าสนใจอันนี้เราจะไม่ได้มาพูด spoil นะแต่เราจะมาพูดว่าเอ้ยทำไมมันถึงน่าดูแล้วมันมีประเด็นอะไรที่มันน่าคุยนะครับอย่างอีกจุดหนึ่งที่เราสนใจที่เห็นครั้งแรกก็คือตัวของพระเอกก็คือตัวของปีเตอร์
อืม นักแสดง ดิงลาชคือเรารู้ว่าคนนี้คือใครก็คือเป็นคนที่แสดงเป็นคนแคระในเกม
อ่านออกเลยอะ
Game of Thrones
เออเขาจะดังจากใน Game of Thrones นะที่ที่เล่นรับบท
อืม พี่ไม่ได้ดู Game of Thrones ครับ
ทำไมครับ
<laughs> เอา
คุยคุยอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
เลยไม่รู้
คุยอะไรไม่ได้เลยอะ
เออเป็นคนแปลกไม่ได้ดู
เออ
Game of Thrones
เออเขาขึ้นมาเป็นที่จดจำจากซีรีส์ Game of Thrones นั่นแหละ
อืม
ถ้าใครเป็นแฟน Game of Thrones ซึ่งส่วนใหญ่อะจะมีแฟนคลับเยอะแล้วก็คนดูส่วนใหญ่ก็น่าจะดูเยอะแหละ
อืม
Game of Thrones ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างตัวตัวของนักแสดงคนนี้เองอ่ะเขาก็ สามารถดึงดูดแฟนคลับได้ประมาณหนึ่ง
อืม
แต่ความน่าสนใจคือคือคือเราเห็นแล้วเราสนใจแต่ว่าอย่างหนึ่งอะก็คือแบบด้วยความที่เขาเรียกว่าไงอะกายภาพรูปลักษณ์เขาเป็นคนแคระอยู่แล้วใช่ปะมันเลยทำให้ให้ยาก
คนแคระ อืม จะเป็นซูเปอร์ฮีโร่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่การที่จะเป็นนักแสดงที่ที่เล่นบทบาทที่ต่างไปอ่ะคือเราจะติดภาพจำของ Game of Thrones ไปแล้วไง
อืม
คือเขาดังจากอันนั้นนักแสดงคนอื่นๆด้วยแหละคือไม่ใช่แค่คนนี้แต่ด้วยความที่รูปร่างหน้าตาทุกอย่างคือเคยเห็นไหมที่มันจะมีนักแสดงประมาณประเภทเนี้ยรูปร่างหน้าตาโดดเด่นมากอะเออจนเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องมันก็จะไปติดภาพจำของเรื่องเดิมๆซึ่งเขาก็
อ่าอารมณ์เหมือนโฟรโดอย่างเงี้ยเหรอเหมือนแฮร์รี่อย่างเงี้ยเหรอ
อ่ะอารมณ์เหมือนแฮร์รี่ใช่
แบบก็ยังติดภาพแฮร์รี่อยู่
ใช่ติดภาพแฮร์รี่อยู่ก็คือแบบ
อืมสลัดไม่หลุด
เออมันสลัดยากอ่ะเออคืออย่างพระเอกแฮร์รี่พอพอเห็นแฮร์รี่เราก็จะนึกถึงแต่แฮร์รี่พอเขาเล่นเรื่องอื่นมันก็ยังเป็นความแฮร์รี่
เอออ่า
ซึ่งบางทีมันก้าวข้ามยากไง
อ่า
ตอนลีโอนาร์โดเราก็มีความ
ไททานิกเงี้ยเหรอ
ความติดอยู่มันไม่ใช่ติดความไททานิกแต่เราดูหนังลีโอนาร์โดในช่วงยุคแรกอ่ะเขาเล่นกี่เรื่องกี่เรื่องอ่ะมันเหมือนเขาไม่สามารถก้าวข้าม character ของเขาอะ
อืม
มันเหมือนมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาอาจจะเป็น method การแสดงหรือเปล่านี้เราไม่แน่ใจ
คือ คือเวลาดูแล้วรู้สึกเหมือนเดิมเป็นคนเดิมอยู่
ใช่ใช่ใช่
อืมอืม
จนเรื่องแรกที่เรารู้สึกลีโอนาร์โดแตกต่างออกไปคือเรื่อง Blood Diamond มั้ง
อ่า
คือคือหลังจาก Blood Diamond เราเริ่มเห็นเหมือนแบบเอออืมจะเล่นเรื่องหลังๆอะจะไป Wolf of Wall Street หรือจะไป Don't Look Up หรืออะไรก็แล้วแต่คือมันมันดูแบบเข้าถึงบทบาทที่เป็นเป็น character นั้นอะไรเงี้ย
อืม อ่า เริ่มลบลบภาพเก่าๆได้
ใช่แต่มันก็ยังมีความเป็นดิคาปิโออยู่
อืม
อ่าอันนี้ก็เหมือนกันของตัวปีเตอร์
แต่แต่เขาหลังจาก
เนี่ย
Game of Thrones นี่เขาไปหลายเรื่องมากเลยนะ
อ่าไปหลายเรื่องมากเลย
ไป Vision ด้วยว่ะไปเป็นแบบตัวโกงนู่นนี่นั่นอ่ะอืม
เขา เขาก็เล่นหลายเรื่องแหละเออเพราะเขาก็ถือว่าน่าจะเป็นแบบ
เป็น A-list ของคนแคะ
คน เออเอ number one อะยังไงก็ number one อะเออแล้วก็ชื่อขายได้จากอันนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ใช่อ่า อืมฮึ ด้วย character นี้
มีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยใช่อืม
อืม ซึ่งอันเนี้ยภาคเนี้ยนะของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะต่างกับภาคเก่าโดยที่ภาคเก่าเนี่ยจะเป็นคนแบบเหมือนสมัยเด็กเรียนอะรุ่นรุ่นวัยรุ่นเนี่ยแต่รุ่นเนี้ยก็คือภาคเนี้ยจะมีลูกเหมือนเป็นผู้ชายที่มีครอบครัวแล้วด้วย
อืม อืม อืม
แล้วแบบภรรยาตายไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยมีประเด็นที่สามารถเล่นได้อีกเรื่องระหว่างครอบครัวพ่อลูก
อืม อืม
อะไรอย่างนี้
มันอาจจะเป็นสิ่งที่ยึดโยงว่าทำไมเขาถึงยัง คงความดีไว้อยู่เพราะไม่งั้นมันก็ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่อะไรประมาณนี้สำหรับเราเพราะว่า
อืม
สำหรับความดีที่มันจะอยู่ได้มันคงต้องมีอะไรที่ยึด นึกออกปะ ถ้าเราโดนรังแกสังคมคือถ้ามันไม่มีอะไรให้ยึดโยงหรือยึดเหนี่ยวอ่ะมันเหมือนตัวคล้ายๆโจ๊กเกอร์จำเรื่องโจ๊กเกอร์ได้ไหม
อ่า อ่า อ่า
มันเป็นเรื่องตัวละครที่มันแตกสลายอ่ะ เออสิ่งสุดท้ายที่เขาพึ่งอ่ะก็คือน่าจะมีสองอย่างก็คือมันมีหมอถูกปะหมอ
อ่า
จิตบำบัดที่เขาเจอแต่สุดท้ายก็โดนตัดออกไปเพราะว่า รัฐบาลเขาไม่ต่องบ
อืม
เออช่วยเหลือ เขาก็ไม่มีที่พึ่ง ในการพูดคุยหรือการระบายถึงแม้อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากแต่เขายังมี
อันนี้คือโจ๊กเกอร์ภาควาคินฟินิกซ์
ใช่ใช่
อ่า
เรื่องโจ๊กเกอร์
อ่า
เออพอเขาไม่มีที่พึ่งแล้วก็แบบเขามีแม่หรือมีอะไรแบบเออเขาเหลือเหลือแบบ คนในชีวิตอยู่แค่แบบ
อืม
สองคนสามคนกับแฟนตาซีในโลกของเขา
อืม อ่า สุดท้าย
พอทุกอย่างมันขาดสะบั้นมันก็เลยแบบกลายเป็นระเบิดออกมาไง
อืม
เหมือนกันเรื่องนี้มันอาจจะเขาอาจจะสร้างอะไรให้มันผูกขึ้นมานิดนึงสำหรับเราเพื่อให้คงไม่งั้นมันมันไม่ค่อย make sense ว่าอยู่ๆเอ้ยทำไมแบบโดนขนาดนี้ถึงไม่แบบไม่ revenge ว่าหรืออะไรอย่างนี้อันนี้ก็ น่าจะเป็นมุมมองหนึ่งนะที่คาดว่าอาจจะเอามาช่วยเติมเต็มหรือว่าเป็น พอมีลูกแล้วมันมีตัว character บางสิ่งบางอย่างที่เขาต้องปกป้องอะ
อืม
ถึงเขาจะโดนบูลลี่ไม่เป็นไรแต่ว่าลูกฉันอาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องเรื่องอย่างนี้
อืมอืม
แบบนี้เกี่ยวพันเข้ามาอยู่
ต้อง ต้องไปดูกันนะครับ แล้วก็นักแสดงอีกคนนึงเควินเบคอน
อืม อืม
ซึ่งรับบทเป็นตัวร้ายเลย คราวนี้มันก็คือเหมือนกับว่าฉายภาพชัดมาก
อ่า
ก็คือตัวเอกเนี่ยจะเป็นแบบเหมือนสัตว์ประหลาดใช่ป่ะ หน้าตาไม่ดี แต่ทำดี
อืม อืม
แต่ว่า ตัวร้ายก็จะกลายเป็นแบบคนหล่อ
เฮ้ยตัวร้ายก็จะกลาย
คนตัวร้ายก็จะกลายเป็นแบบคนหล่อ นึกออกไหม คนหน้าตาดี
อืม
แต่แบบ
อืม
จริงๆข้างในอ่ะ ทำตัวแบบเลวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ คือแบบ set up มาแบบสองฝั่งแบบตรงข้ามกันชัดๆเลยอะ
set up แบบ อันนี้มันก็เป็น tradition ที่แบบ
เออ
เก่ามากเลยนะการดูคนไม่ได้ดูที่ภายนอกอ่าอะไรอย่างนี้
อืม อะไรอย่างเงี้ย อ่า ใช่แล้วก็
เออ
แสดงดีแน่นอน ชัวร์ แล้วก็อีกคนนึงครับ เมื่อกี้มีพูดถึงเรื่อง Lord of the Ring ไป โฟรโด
โฟโดก็มา
โฟรโดของเราก็มาใช่
อ่า ก็ก็ สามตัวละครนี้ก็น่าจะดึงดูดทำให้คนอยากดูได้
อืม
เราก็คิดว่ามันน่าสนใจแต่ก็ยังแบบ ห้าสิบห้าสิบอยู่ว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นคุณคุณจะไปดูหรือเปล่า
เอาคำถามนี้เลยเหรอ
อืม
คำถามนี้เลยเหรอ ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนก่อน ข้ามก่อน เราโทนหนัง
เข้ามาก่อน
แล้วจะบอกว่าโทนหนังของเรื่องอ่ะ มัน มันก็ไม่ได้เป็นหนังแอคชั่นจ๋าๆ
อืม
ซึ่งพอ มาดูคำนิยามที่เขาจำกัดความของตัวเองของหนังเรื่องนี้
อืม
เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นโทนแบบหนังเคา
อืม
ซึ่งพอพูดถึงหนังเคาเนี่ยแล้วก็แบบอ้าวหนังเคามันคืออะไรวะ
อืม เออ
ซึ่งพอไปหาดูแล้วอะตอนแรกก็ไม่รู้นะแต่ว่าพอพอตอนแรกพอพูดว่ามันเป็นหนังเคาเนี่ยในใจเราอะในใจเราอะนึกจะนึกถึงว่าเฮ้ยเป็นหนังที่แบบเหมือนกับเฮ้ยมันต้องรุนแรงเลือดสาด
อืม
แต่ละเรื่องในสมัยอดีตเนี่ยที่เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นสไตล์เคาเนี่ยแต่ว่าพอไปดูรากศัพท์จริงๆแล้วอะ
อืม อืม
คำว่าเคาเนี่ยแปลว่าลัทธิเนาะ
อืม
แล้วก็ คำนิยามของมันจริงๆอ่ะก็จะแปลว่าเป็นหนังนอกกระแส
อืม
ที่เหมือนกับมีคนบางกลุ่มชอบมากๆชอบมากไม่ใช่นิชนะ
อืม อืม
ไม่นิชคือการทำเฉพาะกลุ่มใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยคือกลุ่มบางกลุ่มคือชอบมากชอบมากจนถึงขนาดคลั่งไคล้เป็นสาวกแล้วก็เหมือนกับพูดมีมีโคดมีอะไรเล่นกันนะเช่น
ใช่ อืม อืม
Fight Club เงี้ย เราก็ต้องแอบมันก็จะมีกลุ่มสาวกให้ห้ามพูดถึง
อืม อืม
Fight Club อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พูดแล้วเท่
คือมันอาจจะเขาเขาบอกว่าหนังประเภทนี้มันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของรายได้ใช่ไหม
อืม
หรือคำวิจารณ์ในตอนเข้าฉายแต่ว่ามันกลับมาเหมือนแบบ อ่าคนยังพูดถึง อ่าหรือว่ามันมีความภาพจำขึ้นมา
อืม
ในกลุ่มแฟนคลับ ซึ่งส่วนใหญ่ลักษณะเด่นอันเนี้ยมันก็อยู่อยู่ที่เนื้อหาที่มันแหวกแนวแล้วก็ อ่ามีเนื้อหาที่แปลกประหลาดมีความหวือหวา
อืม
หรือว่ามันมีประเด็นที่เล่นที่มันค่อนข้างขัดแย้งกับสังคม
อืม
อ่า
ก็ Fight Club
ครับ
ยังพูดถึงกันถึงทุกวันนี้
อืม แต่อีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นหรือว่ามัน จำได้มันก็จะมีความมันมีความหลงใหลของของคนดูอ่ะ แล้วก็อ๋ออีกอย่างหนึ่งหลายๆอย่างอันเนี้ยเขาจะพูดคู่กันว่าคือหนังเกรด B
อืม
เนาะมันจะไม่ใช่หนังฮอลลีวูดที่แบบ
อ่ะ
งบลงเต็มมันก็จะเป็นหนังที่แบบเจียดเงินมาทำอ่าอะไรเงี้ย อาจจะไม่ถึงกับเจียดหรอกแต่ก็งบน้อยอ่ะงบมีจำกัดอะไรเงี้ยกับในสิ่งที่อยากจะทำซึ่งมันยากอะไรเงี้ยเออ
อ่า แต่ดูแล้วอ่ะคือหลังอย่างอย่างเรื่องนี้นะ Toxic Avenger นะ ก็ดูจาก ซี จี ดูอะไรอ่ะเขาไปหาวิธีที่ใช้งบน้อยได้
อืม อ่า
ก็คือว่าเขาพยายามจะทำ Tribute เวอร์ชันที่แล้ว
อืม อืม
ซึ่งเวอร์ชันที่แล้วอ่ะมันคือหนึ่งเก้าแปดสี่อ่ะคือสี่สิบกว่าปีที่แล้วถูกปะ
อืม อืม
เอฟเฟกต์ต่างๆในการแบบเช่นดึงแขนขาดแบบตบอะไรอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์มันจะแบบเป็นสมัยก่อนมีเอฟเฟกต์การ์ตูนอ่ะ Spider-Man เวอร์ชันเก่าเลยที่เป็นทีวีซีรีส์ยุคแบบสี่สิบปีที่แล้วอ่ะมันเขาจะถ่ายกล้องแบบ Spider-Man ปีนใช่ไหมต่อยแล้วก็มี คำว่าพัวขึ้นมาเคยเคยดูปะโมเคยดูปะไม่เคยดูอ่ะอ่าเขาพยายามไปเลียนแบบเทคโนโลยีเก่าอ่ะ
อืม อืม
มันก็เลยไม่ต้องใช้งบเยอะนะพี่ว่ามันเป็นทางออกที่ดีนะ
อืม อ่า
เออ
คือแปลว่าเขาพยายามจะดึงความทรงจำเก่าๆ feeling เก่าๆก็กะว่าฐานแฟนคลับที่ผู้ที่คลั่งไคล้ในปีหนึ่งเก้าแปดสี่ที่ปัจจุบันนี่ก็น่าจะแก่แล้วแหละ
ใช่ ใช่ เอา ใช่ สี่สิบปี
เออขึ้นมาทำใหม่กับในขณะเดียวกันก็ แต่ต้องบอกว่า หนังเกรด B คือหนังทุนต่ำของหนังตะวันตก แต่ในขณะเดียวกันอย่างเรื่องเนี้ย
อืม
Toxic Adventure เราไม่แน่ใจว่ามันจะบอกว่าเป็นทุนต่ำได้หรือเปล่าถูกปะเออแต่ว่า
ไม่ต่ำ ไม่ไม่ต่ำนะ
มันไม่ใช่หนังทุนต่ำแต่มันเป็นหนังที่พยายามเป็นหนังเขาที่พยายามจะเก็บความคลาสสิก mood tone ของอารมณ์เรื่องนั้นที่จะมาถ่ายทอดถูกไหม
อืม ใช่ใช่
อืม
แต่แน่ๆเลยคือเรท R
เรท R เลย
เรท R แน่นอนเพราะว่าแขนขาดหัวขาดตบแบบเลือดสาดกระจาย
ความรุนแรง อ่าอ่า เอิมสิ่งที่ทำให้นึกถึงอ่ะมันจะเป็นเรื่องไอ้นี่ที่เห็นชัดก็ The Evil Dead แต่ว่าหนังปีแปดหนึ่งนะอันนี้ก็หนัง
อันนี้คือหนังเขาใช่ไหม
หนังทุนต่ำสยองขวัญบ้านผีปอบเราไง เออคือสไตล์หนังเขาของไทย ที่มีภาคต่อเนี่ยเนี่ยก็เป็นกลุ่มแฟนคลับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าพอมันมาถึงสมัยนี้ใช่ไหม ส่งเสริมการรักธรรมชาติโลกร้งโลกร้อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตัวเอกอะ
อืม
กลับเป็น มลพิษ
อืมอืม
เป็นคนที่ตกสารพิษอะไรเงี้ย
อืมแต่มันจะมีประเด็นในเชิงว่าฮีโร่ผู้ขับไล่
อืม
เพราะว่าอย่างในเรื่องเนี้ยอ่ามันไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปใช่ไหม
อืม
ก็มันกลายเป็นคนที่แบบคนรังเกียจอะถึงเขาเป็นตัวประหลาดก็โดนรังเกียจอะ
อืม
แต่กลายเป็น เขาต้อง
ไม่ไม่ไม่รังเกียจนะ คนไม่รังเกียจนะคนชอบนะ
เป็น
อ้าว
ตกปุ๊บชอบเลยเหรอ
เขาจะทำ ในในในเรื่องนะเขาเขาจะทำดีในในเรื่องปีสองพันปีอันเรื่องเก่านะเรื่องเวอร์ชันเก่าอ่ะไม่รู้เวอร์ชันใหม่เป็นไงนะในเรื่องเวอร์ชันเก่าอ่ะคือเขาจะทำดีดีอยู่ช่วยคนช่วยสังคมอ่ะแล้วพลเมืองชอบก็คืออย่างที่พี่บอกว่า
เออ เออ ไม่แต่ก่อนหน้าไง
เขาล้อ
ก่อนหน้าที่จะเริ่มช่วย
ใช่ใช่แต่เขาจะแบบพอเจอหน้าก็จะแบบอ้ากลัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกปะ ใช่ใช่มันจะเป็นอย่างนั้นก่อนไงก่อนที่เขาจะช่วย มันมันเป็นเรื่องของ
อ่ะ ก็ลงแบบแฟรงเกนสไตน์อ่ะที่แบบ
เออ
เป็น หน้าตาแบบเละเทะอะไรเงี้ยแต่ว่าทำดีใช่ป่ะแต่พอทำดีเสร็จปุ๊บอะ
อืม
คือล้อเลียนซูเปอร์แมนเลยคือให้กุญแจเมืองนึกออกไหม
อืม
เอ่อทุกคนแบบเดินเย่ตบมือต้อนรับแบบดีอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ความยากของเรื่องเนี้ยสุดท้ายแล้วอ่ะ ในความรู้สึกนะ มันก็ยังเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่อยู่ดี
อ่ะใช่
พอมันเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้วมาในยุคเนี้ย ที่เหมือนกับว่าเราโดนซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel กับ ดี ซี อัดปุกปักปุกปักกันมาสิบปีอะ
อืม
เบื่อไหม
มันอิ่มตัวอย่างนี้
เออ เบื่อซูเปอร์ฮีโร่ไหม
เราเบื่อซูเปอร์ฮีโร่มาตั้งแต่ แรกๆแล้วแหละ
อืม
คือคือที่ enjoy ก็ Iron Man อะไรเงี้ยที่ที่ดูแล้วจะรู้สึกว่าแบบ
อืม
เออสดใหม่พอหลังจากนั้นมันเริ่มมีแบบ แตกแขนงสาขาซูเปอร์ฮีโร่ของแต่ละสาย Marvel ดี
อ่า
ซี ก็ตัวละครก็เยอะเหลือเกินอะไรเงี้ย
อืม
เออซึ่งบางเรื่องมันก็ก็ดูก็โอเคอะไรเงี้ยแต่ว่าจะไม่ใช่แบบ first choice ที่จะแบบดูซูเปอร์ฮีโร่เยอะขนาดนั้นอ่ะอืม
พี่ว่าการที่แบบ Legendary
ครับ
ที่เป็นเจ้าของแบบ film production ที่ดังอะแล้วเขามองเรื่องเรื่องเนี้ย
อืม
มาทำอะคงน่าจะเขาน่าจะคิดว่าอยากจะหาซูเปอร์ฮีโร่แนวใหม่ๆที่แบบมันพลิกพลิกเรื่องอะ
อืม
พลิก swap เรื่องฝั่งนู้นฝั่งนี้แล้วออกมาเสียดสีแล้วมาทำ
คือคือมันเป็น รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันเป็นก้ำกึ่งอะ
อืม
เออโอเคในโทนหนังมันคือซูเปอร์ฮีโร่แต่ในขณะเดียวกันตอนมันมันก็เป็นหนังมันเป็นมันน่าจะเป็นหนังที่เสียดสีแล้วก็ล้อมากกว่าเพราะมันไม่ใช่แบบหนังแอคชั่นมันมันยังมีความตลกร้ายอะไรอย่างนี้อยู่อะไรเงี้ยเออมันมันไม่ใช่แบบซูเปอร์ฮีโร่ซะทีเดียวทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็การสู้กับคนเลวหรือฝั่งไม่ดีมันก็ไม่ใช่แบบนึกออกปะมาจากนอกอวกาศหรือว่า
อืม อ่า อ่าฮะ
มันไม่ได้สู้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นอะ
อ่า
เอออย่างเรื่องนี้มันอาจจะสู้กับคนเลวในสังคมพวกอันธพาล
อืมอืม
นักการเมืองที่ทุจริตหรือการใครไปทำร้ายคนมันไม่ใช่มาเป็นแบบถ้าเป็นพวกแบบสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนมันต้องมีตัวชูใช่ปะ
อ่า มาจากนอกโลกธานอส
แบทแมนอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันก็จะมีตัวชู
อืม
ขึ้นมาที่ร้ายสุดๆอ่าหรือเป็นแบบ
อืม
super criminal
อืม
ซูเปอร์อาชญากรอะไรเงี้ยใช่หรือว่าแบบเออ
จะครองโลก
feeling ที่แบบดูยิ่งใหญ่อะเอออันนี้มันอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่มันอาจจะมาดูในเชิงของปัจเจกหรือว่าที่ขยายที่เป็นวงเล็กมากมากกว่า
สรุปว่าดูไหมครับหนังเรื่องนี้จะเข้าไปดูในโรงไหมครับ
สรุปว่าดูไหมครับเหมือนเดิมครับถ้ามีเวลาก็ไปดูครับถ้าเบื่อเบื่อ
อ่ะเราจะเราจะใช้คำตอบนี้เป็นคำตอบทุกอาทิตย์เลยนะฮะ
ฮะ
หมวกก็จะตอบถ้ามีเวลาก็ไปดูทุกอาทิตย์
ใช่ก็ดูอยู่แล้วถ้ามีเวลาแต่แต่มันไม่ใช่เหมือนก็ก็อย่างอย่างที่บอกมันไม่ใช่เป็นหนังที่เราจับตามองว่าโอเคเรื่องนี้เราไปดูแน่ๆไง
อ่าอ่าเหมือนกันเหมือนกัน นะฮะแต่มันก็มี
แต่ว่าไม่ได้มันมันก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ไปดูแน่ๆเหมือนกัน
อ่ะสรุปรวบตึงที่อะไรที่ทำให้อยากดูเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องนี้
อ่ะหนึ่งนักแสดง
อ่ะ
แล้วก็สองจะบอกว่าความแปลกใหม่ก็ไม่เชิงแต่ความที่ต่างออกไปจากหนังหลายๆเรื่องในช่วงในช่วงของช่วงเนี้ยกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเชื่อว่าเป็นหนังที่ถ้าคุณไปดูแล้วดูสนุกดูเอาสนุกอ่ะมันไม่ต้องมามันมันเป็นหนังมันเป็นหนัง
ในช่วงนี้ อ๋อใครชอบเลือดสาด
entertain ที่ไม่ต้อง
อืม
อ่าตีความเยอะตั้งใจดูเยอะมากขนาดนั้น
อย่างปีเตอร์ดิงดิงดิงลาชเนี่ยที่เป็นตัวเอกเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังโง่ที่จริงใจ ก็คือแบบดูตรงๆเลย
เออ เออ
อ่าแต่ว่าที่เราอยากดูตอนเนี้ย
อืม
อยากดู เวอร์ชันหนึ่งเก้าแปดสี่
อ่า
ก่อน แล้วแล้วมาดูเวอร์ชันใหม่เทียบ
อืม
คืออยากดูว่าเฮ้ยเขาอ่ะเขาจะ เก็บอะไรไว้ทำอะไรไว้แล้วก็
อ่ะ ลองไปหาดู
ทำไมถึงทำอะไรเงี้ย
อ่าลองไปหาดูลองไปหาดู
น่าจะมีใน YouTube
ฝากติดตามนะครับสำหรับใครที่ดูแล้วก็ถ้าใครไปดูมาแล้วก็ลองมาพูดคุยหรือชวนคุยกันได้นะครับ
กับ Toxic Avenger
ก็ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับตัวของ Lighthouse เองก็ยังมีช่องที่บอกเล่าเรื่องราวอื่นๆอีกนอกจากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องหนังนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ